เนื่องจากตัวฟูจิซังเนี่ย ก็ไปไม่ได้ครับ ก็เลยคือคือมันขึ้นได้แค่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ฟ้าไม่เปิดนะครับ พี่ไกด์ก็เลยพามา ฟูจิเซ็น ไม่ใช่ต้องต้องเรียกว่าฟูจิ เชงเก้น หรือศาลเจ้าฟูจินะครับ ซึ่งอยู่ในป่าสนแบบใหญ่มาก ลองดูครับ ร่มรื่นมากๆ ผมชอบ
ดูขลัง
แบบนี้